ความฝันแรกของชีวิตชีวิตเลยชีวิตพี่เลยความฝันแรกเลยอยากเป็นทหาร
อ่าอยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารก่อนเลือกที่แบบเฮ้ยเราไปเรียนโรงเรียนเตรียมเตรียมทหารสมัครไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าพ่อไม่ใช่สัญชาติไทยแท้โดยกำเนิดความฝันนี้เราเป็นไม่ได้พอเราเป็นไม่ได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยเปลี่ยนละอันนี้คือเข้าเข้าเข้าทางเลยก็คือหลังจากสิบห้าปีเปลี่ยนความฝันจากการเป็นทหารก็เข้าตรงสายเลยอยากเป็นนักบินอวกาศ
อ่า
เห็นพ่อชอบซื้อหนังสือเนาะแล้วเราชอบ
เออหนังสือนักบินอ่ะ
ใช่ใช่เป็นหนังสือนวลนาง <laughs> พ่อซื้อมากองเต็มบ้านเลย
โถ่เอ
โห
แล้วเคยแอบ้อ่านกับพ่อ
ย
คลาสสิกซะด้วยเนี่ย
คลาสสิกด้วยพออยากเป็นนักบินอวกาศเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยแบบติดต่อไปทางนาซาโชคดีครับ เมื่อ สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วนาซาทักมาหาพี่
อ่า
จริงๆทัก Facebook มาเลยใช่ครับเขาก็เลยแบบติดต่อเขาเลยถามคำแรกเลยเขาถามว่าคุณเซียนหรั่งครับคุณพอมีสักสามร้อยทูไหมครับพอดีตอนนี้นาซาไม่สามารถส่งยานไปดวงจันทร์ได้
อ๋อ
ใช่เนี่ยมาตรงนี้ปุ๊บเรารู้เลย นาซาตัวจริงเราโอนให้เขาเลยสามร้อยทูตอนนี้นาซายังไม่ติดต่อกลับมาเลย
อ่า
สงสัยยังไม่กลับจากดวงจันทร์แล้วผมก็
อาจจะขัดสนอยู่นิดนึง
ใช่ยังรออยู่ยังรออยู่แล้วหลังจากนั้นมาก็เพื่อนเริ่มเริ่มพาเข้ามาแล้วเริ่มเห็นเริ่มดูทีวีเริ่มดูอะไรเงี้ยเราเห็นดาราเราเห็นอะไรปุ๊บเราเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเราอยากมาสายนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยนเลยเป็นนักตกปลา
ครับ นักตกปลาอ่า
ใช่เป็น Bass Pro อะไรเงี้ยอยากไปแข่ง Bass Pro tournament ช่วงแบบปีสิบเก้าปีอะไรมันกำลังดังการจะเป็น Bass Pro ได้ก็ต้องมีต้องมีเรือ
ครับ
ต้องมีเรือเราก็เลยออกไปตามหาเรือวันนั้นเราก็ติดติดเรือไปกับเพื่อนชื่อลูฟี่
อ่า อ่
อ๋
ใช่ตอนนั้นไป
า
อ
เจออยู่วาโนะพอดีแต่พอดีเป็นหลานไคโด
อ๋อพี่หลานไคโดเหรอ
ใช่ใช่
ผมลูกบิ๊กมัม
อ้าวเหรอ
อ่าใช่
ชื่อบิ๊กอะไรครับ